ข้าวสารแรง CPU หวานต้อง I have CPU สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuukgaming นะครับก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับใครจะเติมเงินอย่าลืมไปเติมที่ร้านเมฆลาช็อปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณไปเติมที่ร้านเขาเขาก็จะสปอนเซอร์ผมต่อถ้าคุณไม่เติมเขาเลิกสปอนผมไม่มีค่านมลูกครับ เดี๋ยวผมจะมีการอัปเดตราคาไว้ให้อยู่ใน Discord ของผม ซึ่งก็คือ hookhuuk Genshin Server นะครับ ลิงก์เข้าจะอยู่ที่ description เนาะและที่สำคัญครับ ขอฝากหน่อยถ้าคุณเห็นว่าคลิปมีประโยชน์สักนิดนึงผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้ากดแชร์ให้ด้วยจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับตู้ ayato ตู้ Venti ที่เหมือน ayato สำหรับ4ดาว แล้วก็ตู้อาวุธนะครับ โดยต่อไปเนี้ยซีรีส์ preview ตู้เนี่ยมันจะไม่มีการเจาะลึกตัวละครอะไรให้แล้วนะ เพราะว่าตัวละครทุกตัวนะครับ ทั้ง 4 ดาวและ 5 ดาวเนี่ยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดแล้วกันนะครับยกเว้น 5 ดาวบางตัวเนาะผมทำข้อควรรู้ไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ จะมีอะไรอัปเดตจากข้อควรรู้ก็จะแจ้งไว้ให้ตรงนี้ แต่ว่าข้างใต้ของคลิป preview เนี่ยจะมีลิงก์ของข้อควรรู้ทุกตัวลงไว้ให้ หรือถ้าตัวไหนยังไม่ออกก็จะเป็น preview นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มที่ตู้ของ ayato ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพูด 5 ดาวก่อนเนาะ <laughs> ayato ต่อ Venti แล้วค่อยไปตัว 4 ดาวแล้วกันนะครับสำหรับ ayato เนี่ยก็หลักๆก็น่าจะเป็น DPS นะครับณตอนนี้เนาะเพียงแต่ว่าเรื่องการทำงาน เช่นนำมาเล่นเป็นทีมที่เป็นทีมไฟแทนทีมชาย National ได้หรือเปล่านำมาเล่นเป็น Tracer แล้วจะดูดีไหมแล้วก็4 Thundering Fury ที่ผมได้พูดไว้เพื่อให้เพิ่ม phase ในการกด Elemental Skill แล้วก็ทำให้เราได้พลังงานธาตุเยอะขึ้นเพราะกดได้หลายรอบขึ้นเนี่ยจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยววันที่ตัวละครออกก็ผมประกาศเลยแล้วกันนะครับก็คือวันพุธเนาะผมจะเปิดกาชาช่วงประมาณช่วงเช้านะครับแล้วก็ช่วงค่ำเนี่ยผมจะ test แบบละเอียดกับทีม TC ของผมเลยเนาะฉะนั้นถ้าสะดวกก็แวะมาดูได้ครับช่วงเย็นประมาณหัวค่ำอาจจะประมาณทุ่มหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับก็จะ test ayato แบบจัดเต็มเต็มเหนียว test มันทุกทีมเลยครับแฟกผมก็มีหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำ Gladiator Thundering Fury ที่ผมพูดไว้เนาะ ยังไงเดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีแล้วกันตอนนั้นนะครับ ส่วนถามว่าตัวละครมันเก่งและน่าเปิดไหมเนี่ยจากข้อมูลที่ทราบมาแล้วกันเนาะก่อนที่ตัวมันจะออกมานะครับฉะนั้นไม่ final 100%นะครับ ถ้าเล่นกับ National เนี่ยมันจะเป็นกรณีที่ว่าตัวเองติดบ้าง xiangling ติดบ้างสลับกันติดไปไปมาๆครับแต่ว่าไม่ได้เป็นขนาดชายนะครับฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่ามันจะดูดีสักแค่ไหนนะส่วนเล่นเป็น Tracer มันก็ได้แต่ประเด็นคือระยะเวลาในการตีเนี่ยมันได้แค่สั้นๆถ้าไม่ได้ใส่4 Thundering Fury ผมมองว่ามันอาจจะไม่คุ้มฉะนั้นตัวละครตัวนี้ผมมองว่าถ้าจะเล่นแบบ Max Potential เนี่ยเราต้องมา research กันก่อนเราต้องมาลองเล่นกันก่อนนะครับฉะนั้นถ้าถามผมว่าควรเปิดไหมผมจะตอบว่า ถ้ารอได้รอผมก่อน ไม่เกิน 2 วันข้อควรรู้ ayato จะออกแน่นอนนะครับ ขอข้ามไปเรื่องดาบด้วยเลยละกันนะครับสำหรับดาบ ayato เนี่ยจากที่ทำ craft มาถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช้เจดเถอะครับดาบประจำตัวมันแทบไม่มีความแตกต่าง ยิ่งคุณทำ ER สูงดาบเจดยิ่งดูดีขึ้นมาจนบาง condition เนี่ยดาบเจดจะดูดีกว่าได้นะครับดังรูปที่คุณจะเห็นอยู่นะตอนนี้ครับ ต่อไปมาคุยที่ตัว Venti กันบ้างนะครับสำหรับ Venti เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมาก รวบได้กว้างมาก แล้วสามารถ gen พลังงานธาตุให้เพื่อนได้เยอะ แล้วใช้พลังงานในการกด burst น้อยด้วยครับ แต่ข้อเสียหลักๆของ Venti เลยคือการแปะธาตุครับ คือ ulti ของ Venti เนี่ยพายุเป็นธาตุไหนๆจะมีการคืนพลังงานธาตุนั้นๆ ให้กับธาตุลมเนาะสองธาตุเมื่อจบ สมมุติพายุคุณเปลี่ยนสีครั้งหนึ่งนะครับสมมุติว่าคุณเริ่มที่ไฟอยู่ดีๆย้ายเป็นไฟฟ้าเฉยเลยติด bug ซึ่งทุกวันนี้ยังมีเป็นกันอยู่นะฮะ ธาตุไหนที่มันอยู่จนจบอะครับผมธาตุนั้นน่าจะได้พลังงานคืน เพราะว่ามันเขียนไว้ว่าคืนแค่ธาตุที่มันจบนั่นเองนะครับ ข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าคุณรวบมอนไม่ได้ คุณไม่สามารถทำให้พายุมันเป็นธาตุได้ โอเคฮะคุณสามารถใช้ธาตุของตัวเอง หรือว่าของตัว object ที่มีธาตุอะเนาะเพื่อแปะธาตุได้ครับ แต่ในความเป็นจริงคือสมมุติคุณจะใช้ธาตุเราเอง เช่นเราจะใช้สินเหยียนและให้ตัวเราเป็นไฟเข้าไปในพายุได้ครับ เราจะใช้ ulti เบนเน็ตทำให้เราติดไฟแล้วเข้าไปแปะธาตุในพายุได้ครับ แต่คุณก็ต้องถามตัวคุณเองว่าแม่งเสียเวลาไหมครับ แค่นั้นเลยครับ แล้วก็ ulti Venti มันจะมีข้อเสียอีกหนึ่งอย่างคือมันสูงขึ้นมานะครับทำให้มันไม่โดน damage จากพวก Xiangling อะไรพวกนี้ฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้กับพวกยาเอะเนี่ยดูดีมากนะ เพราะว่ายาเอะเนี่ย Elemental Skill ของน้องนับเป็น AOE นะครับ แต่เป็นจากแกน Y เนาะคือจากแนวตั้งลงมานั่นเองครับ ฉะนั้นมันก็เลยใช้ได้ดีมากๆกับยาเอะแต่ก็อย่างที่บอกครับ ถ้ารวบ monster ไม่ได้ครับ Venti มันก็ไม่ได้ใช้เนาะคือตัวละครอย่างพวก Sucrose หรือว่าคาซึฮะเนี่ยมันสามารถกด E เพื่อตัดขามอน หรือว่ากด E ค้างของตัวคาซึฮะเพื่อตัดขามอนแล้วดึงเข้ามาได้นิดหนึ่งครับ แล้วก็ชะงัก monster ได้เนาะแต่กับ Venti มันแคบกว่าครับ skill E แล้วก็รวบไม่ได้เนาะแต่ burst เนี่ยรวบไม่ได้เลยนะครับไอ้พวกมอนประเภทแบบแก๊งหมาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยรวบไม่ได้เลยนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นข้อเสีย แต่ถ้าเกิดว่ารวบได้ Venti นี่ดีโคตรพ่อเลยครับ เพราะว่ามันคืนพลังงานให้ได้ด้วยและรวบกว้างมากครับ ทีม burst จะเล่นสนุกมาก ก็ถ้าคุณรับกับข้อเสียได้ตัวละครตัวนี้เก่งมากๆครับ ต่อไปตัวละคร4ดาวผมจะไล่จากตัว tier top meta ก่อนแล้วกันนะครับ คือ Xiangling เนาะสำหรับน้องเนี่ยเก่งมากอยู่แล้วข้อควรรู้ผมทำไว้แล้วนะครับ ก็เปลี่ยนจากใส่เซตที่ผมพูดไปเป็น4 Emblem ก็แล้วกันครับ ยกเว้น speedrun นะ ทีนี้ถามว่า Xiangling เล่นทีมไหนได้บ้างคำตอบคือจริงๆ ทีมที่มันควรจะเล่นนะครับ คือบังคับว่ามีชิงชิวกับเบนเน็ตเนาะก็คือทีม National แล้วมันจะทำประสิทธิภาพได้ดีมากๆนะครับหรือคุณจะนำไปเป็นตัวแปะไฟให้กับพวกตี้ Reverse Melt ไม่ว่าจะเป็น Rosalia Reverse Melt หรือการวี Reverse Melt ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องตัดสินใจดูเนาะ หรือคุณจะเล่นกับ Raiden National ก็จะดีมากๆครับ โดยถ้าคุณมี Raiden แค่ C0 แล้ว Xiangling คุณมี C4 เนี่ย เดี๋ยวผมมีอีกคลิปหนึ่งอยู่ที่ link description นะครับ ก็จะเป็นคลิปที่ว่า Raiden ทำไมถึงควรใส่ Favonius และให้ Xiangling เป็นคนทำ damage หลัก เพราะว่าจริงๆแล้ว Xiangling ทำ damage ได้ดีกว่า Raiden นะครับ ถ้า Raiden C0 แล้ว Xiangling C4 นะครับคลิป Golden Ratio สำหรับ Artifacts แล้วก็เรื่องของเปรียบเทียบ damage กับอาวุธต่างๆของ Xiangling ผมก็มีทำไว้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ ลิงก์จะอยู่ที่ description เหมือนกันคือ ผมทำมันเกือบทุกอย่างแล้วครับ ก็เลย preview แล้วไม่ได้มีลงเจาะลึกอะไรให้คุณไปดูคลิปต่อเอากันแล้วกันนะครับ ฉะนั้น Xiangling เนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการพลังเนาะการที่คุณมี Xiangling C4 เนี่ยจะช่วยเพิ่มพลัง ID ให้กับคุณได้สูงมากๆนะครับตัวนี้ผมแบบ must have อ่ะผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับคุณมี C4 ครับ ต่อไป Sucrose ครับ Sucrose เนี่ยเป็นตัวละครธาตุลมที่ใช้รวบได้แบบ Venti นั่นแหละครับ ถ้าเล่นกับตี้ Frozen ก็โอ้ใช้ได้ดูดีมากเลยครับ เพราะว่า Venti เนี่ยต่อให้เราถือธนู Elegy เนาะเราแจก ATK ได้ 20%ครับ แต่ Sucrose ถ้าเกิดถือหนังสือมังกรแจกได้ 48 ครับ แต่พอหารต่อ rotation มาแล้วจริงๆเนี่ยมันจะเท่าๆกันกับ Venti นั่นแหละครับ แต่ว่า Venti การแจก ATK มันต้องมีอาวุธ 5 ดาวไง แต่ Xiangling มันไม่ต้องไง แล้ว Venti มันต้องรวบได้ไง ถ้ารวบไม่ได้มันทำ damage จาก Elemental Burst หลายๆฮิตไม่ได้เนี่ย มันจะไม่ติด perk ครับเนาะ ฉะนั้น Sucrose มันใช้ง่ายกว่านะครับผม แต่เวลาเล่นทีม Frozen ถ้าเกิดคุณ pack monster ไม่ดี monster ระเบิดแล้วกระเด็นออกครับ คุณก็ต้องกด reset นั่นแหละครับ มันก็มีข้อเสียเนาะ แต่ว่ามันใช้ง่ายนะครับ แล้วก็ Sucrose สามารถนำมาเป็น driver ทีม Tracer ได้นะครับ ฉะนั้นใช้ดีมากๆ ข้อควรรู้ Sucrose มีแล้ว แต่ว่าเรื่องเจาะลึกทีม Tracer เนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะเป็นลิงก์ของคลิปเปรียบเทียบ sup DPS 3 ตัวไฟฟ้าให้แล้วกันนะครับ ในนั้นมันจะมีสอน rotation Tracer มีกดเช็คทีม Tracer ใส่ตัวไหนข้อดีข้อเสียยังไงก็ไปดูที่นั่นแล้วกันนะครับ Sucrose เนี่ยเป็นตัวละคร must have นะครับ C0 ครับ ควรมี C0 นะครับ ติดไว้สักตัวเถอะเชื่อผมคุณภาพชีวิตดีครับ ต่อไปคือน้อง Yun jin ครับสำหรับ Yun jin เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งมากเช่นเดียวกันครับในการ sup ให้กับเพื่อนที่เน้นการโจมตีปกติ คือณปัจจุบันเนาะมันจะมีโนเอลมีโยมิยะที่ใช้ดีมากๆนะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้ตัวละครที่เน้นตีปกติในเกมยังมีไม่เยอะมากครับมันเลยทำให้น้องดูเหมือนเป็นหุ้นเติบโตระยะยาวเนาะแต่ถามว่ามีน้องไว้ดีไหมดีครับแต่จำไว้เลยนะครับการที่คุณเน้น normal ATK เนี่ยหมายความว่าคุณเน้น damage มอนเดียวนะครับ ฉะนั้นเรื่องมอนกลุ่มเนี่ยทีมที่ Yun jin ไปมันจะมีแค่โนเอลเท่านั้นแหละครับที่มันจะใช้งานได้ดีนะ แต่ถามว่าแล้วน้องควรมีไหม ถ้าถามผมผมคิดว่าการมีติด C0 ไว้เนี่ยดูดีนะครับเผื่อบางทีคุณต้องใช้เนาะก็จะแนะนำแค่ C0 นะครับไม่จำเป็นต้องไปมากกว่านั้นนะครับใช้งานได้ดีมากข้อควรรู้มีแล้วเช่นเดียวกันยังไงลองแวะไปดูนะครับว่าโอเคมัน buff ได้ประมาณไหนอยู่ทีมนี้มัน buff เทียบกับเบนเน็ตแล้วได้ประมาณไหนมีเป็นกราฟเทียบให้ดูเลยนะครับกับโยอิมิยาว่าเฮ้ยใส่ Yun jin แทนเบนเน็ตเป็นยังไงแล้วใส่ทั้ง Yun jin ทั้งเบนเน็ตเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับเผื่อคุณจะนำไปจัดทีมได้ดูดีขึ้นด้วยก็อยู่ที่ข้อควรรู้ Yun jin นะครับ สรุปของตู้ตัวละครให้นะครับ คุณจะอยากได้ ayato หรือว่าคุณจะอยากได้ Venti นั่นก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ แต่ว่าเรื่อง 4 ดาวผมอยากให้โฟกัสมากกว่านะครับ ผมก็ขอให้คุณสุ่มแล้วก็ไหว้พระสวดมนต์ให้ออกเป็น Xiangling แล้วกันนะครับ ขอให้มี C4 เนาะใครยังไม่มี Sucrose อยากให้มี Sucrose ติดไว้ ตัว Yun jin ผมเฉยๆนะ แต่มีติดไว้ผมว่าดีครับ เพราะว่ามันเป็นหุ้นเติบโตระยะยาวแน่นอนนะครับ เอามาที่ตู้อาวุธกันบ้างนะครับสำหรับตัวอาวุธเนี่ย Elegy นะครับตัวที่ใช้ได้ดีๆเนี่ยมันก็จะมี Venti เนาะแต่วัน ulti มันต้องโดนมอนได้นะ เพราะว่ามันใช้การ trigger damage จาก Elemental Skill หรือ Burst นะครับถ้ามันไม่ trigger damage คุณก็จะไม่ได้เนาะฉะนั้นมันเลยเป็นข้อเสียในการใช้งานละกัน แล้วก็จะมีกรณีว่า ผมไม่ใช้กับดิโอนาได้ไหมครับพี่คำตอบคือใช้ได้ครับ แต่คุณคิดตามผมนะ ถ้าดิโอนาคุณถือแซกแล้วกด E ได้ 2 ครั้งอายากะคุณใช้ค่ารีพลังงานน้อยมากก็พอใช้แล้วครับ เท่ากับอายากะคุณทำ damage ได้มากขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ Elegy อายากะคุณต้องไปทำ damage เพิ่มครับ ซึ่ง ATK ที่แจกให้กับตัวอายากะ 20%นะครับ ฟังนะฮะ มีผลน้อยกว่าการที่คุณเอาดิโอนา gem พลังงานให้อายากะได้มากขึ้น แล้วเอาอายากะไปลดค่ารีพลังงานครับ ฉะนั้นถ้าถามผมว่าอะไรคุ้มค่ากว่าระหว่างดิโอนาถือแซกกับดิโอนาที่ถือ Elegy หลังจากการที่ปรับ balance artifact ให้อายากะแล้วคำตอบคือ ครับ ถือแซกดีกว่าครับผม ทีนี้อายากะเนี่ยผมก็มีเปรียบเทียบ damage อะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลิงก์ก็อยู่ที่ description เหมือนกันเป็น golden ratio ไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปดาบฮาลานอันนี้ผมค่อนข้างเจ็บปวดนิดนึงนะครับ เพราะว่าจาก craft เนี่ยมันดูใช้ไม่คุ้มเลยเนาะแต่ถามว่าถ้าจะเอาไปใช้จริง ๆ มันใช้ได้ไหมคำตอบคือ มันดีกว่าอาวุธ4ดาวไม่ตรงสายในการนำไปใช้กับตัวละครตัวอื่นๆครับเหตุผลเพราะว่า base ATK ของอาวุธกับตัว substat ที่เป็น crit rate เนี่ยมันเป็น tier ที่สูงกว่าพวก 4 ดาวนั่นเองครับ ส่วนตัว perk ของอาวุธเนี่ยเราได้ใช้ไม่เต็มที่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ สุดท้ายคุณจะเห็นว่าบางครั้ง Thundering Pulse เนี่ยมันก็ดูดีกว่าตัวอาวุธ 4 ดาวตรงสายได้นะครับสำหรับการ balance artifact ในตัวละครบางตัวยกตัวอย่างเช่น การหวีสาย Frozen อะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเรื่องการเติม stat ที่มันมาจากอาวุธ 5 ดาวมันมักจะดูดีกว่า 4 ดาวในหลาย ๆ กรณีนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าเอาแบบเต็มสายเลยตรงสายเลยให้ ayato ใช้มันดีกว่านะครับแต่มันดีกว่าไม่มากแล้วก็มันเล่น4 Thundering Fury ไม่ดีด้วยนะครับแต่ว่าดาบเขียวเนี่ยได้หมดทุกสถานการณ์แล้วทำ Artifact ง่ายกว่า เพราะว่าคุณได้ crit rate ที่เยอะมากๆนะครับจากนั้นถ้าถามผมว่าจะเปิดดีไหมแต่ Elegy คุณไม่ได้มีคนจะใช้อยู่แล้ว แล้วก็ตัวฮาลานคุณมีดาบเขียวแล้ว ผมว่า skip แม่งไปเลยครับ ต่อไปสำหรับอาวุธ4ดาวนะครับ Rust เนี่ยดีมากๆสำหรับโยอิมิยะอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะโยอิมิยะที่เล่นกับพวก Yun jin อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันได้โบนัสช่องกลางเยอะซึ่งมันจะดีกว่า Skyward Harp แล้วครับใช่ครับมันจะดีกว่า Skyward Harp แล้วเพราะว่ามันเริ่มมี buff จากตัวละครนอกที่ได้ใช้ผลของโบนัสช่องกลางเยอะๆนะครับอาทิเช่น Yun jin เนาะฉะนั้น Rust ดูดีมากๆที่จะเปิดครับ the flute คือของเกลืออย่าไปยุ่งกับแม่งครับ widsith ถ้าเกิดได้ก็ดีครับมันก็ใช้งานได้ดีแล้วก็ยาเอกก็ใช้ได้ดีมากๆโดยเฉพาะยาเอก C1 ที่ไม่มีปัญหาเรื่องค่ารีพลังงานแล้วโอ้ย widsith ใช้ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็น top tier ของ 4 ดาวเลยนะฮะ แล้วก็ Sacrificial เปโตใช้ได้ดีมากๆ แต่ว่าต้องขัดสูงนะครับ ถ้าขัดไม่สูงเนี่ยคุณคุยดาบปลามาใช้ยังดูดีกว่าครับ เพราะว่ามันให้ความคุ้มค่าในเรื่องของมูลค่า Substat ATK เปอร์เซ็นต์ที่ได้เยอะนะครับ ถึงแม้ base จะน้อยแต่ไม่เป็นไร เพราะว่า Artifact ส่วนใหญ่เราใส่ C Emblem ทำค่ารีพลังงานนาฬิกา recharge แล้วก็เติม Crit Rate Crit Damage เนาะทีนี้สำหรับตัวหอกก็คือ Dragon's Bane นะครับ Dragon's Bane เนี่ยใช้ดีมากๆ โดยเฉพาะ Xiangling นะครับ Xiangling ใช้ Dragon's Bane โคตรแรงเลย แต่ปัญหาของ Xiangling คือพลังงานไม่พอใช้ครับ แต่ถ้าคุณนำไปเล่นทีม Raiden Nation เนี่ยซึ่ง Xiangling ผมก็มีทำเปรียบเทียบอาวุธ Golden Ratio ไว้แล้วอย่างที่บอกนะฮะฉะนั้น ถ้าเกิดคุณทำได้ Raiden คุณถือ Favonius ไอ้หอกชิ้นเนี้ยแรงที่สุดได้เลยนะครับ ถ้าคุณ balance artifact ถูกต้องนะ ยังไงก็ลองแวะไปดูที่คลิป Golden Ratio ของ Xiangling ก็แล้วกันนะครับ สรุปสำหรับอาวุธให้คือ ผมมองว่าคุณควรโฟกัสที่ Rust กับ Dragon's Bane ให้ทั้ง Xiangling แล้วก็หูเต่านะครับ แล้วก็ให้โยอิมิยะแล้วก็ชายเนาะส่วน Sacrificial เนี่ยก็ให้พวกตัวละครอย่างเปโตก็ใช้งานได้ดีมากๆครับ Widsith ก็สามารถนำไปใช้กับพวกโยอิมิยะ เอ้ย ยาเอมิโกะได้ดีมากๆนะครับกาวกาวกาวฉะนั้นก็ผมว่าโฟกัสที่ 4 ดาวดีกว่า 5 ดาวครับ เพราะ 5 ดาวผมเฉยๆเนาะเออผมลืมไปนะครับ ตัวอาวุธอย่าง Elegy เนี่ยซาระใช้ดีที่สุด Best in Slot นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าในตี้คุณมีจีน แล้วจีนคุณถือดาบเครื่องดนตรีเหมือนกันอยู่แล้วเนี่ย buff ATK มันทับซ้อนกันนะครับ ฉะนั้นเอาซาระไปถืออาวุธ base ATK tier สูงอาทิเช่น Skyward จะดูดีกว่านะครับ ฉะนั้นในกรณีที่คุณมีอาวุธซีรีส์เครื่องดนตรีชิ้นอื่น ๆ และไอผมขอให้เป็นดาบเล็กแล้วกันนะครับ ส่วนตัวดาบใหญ่เนี่ยขอไม่นับแล้วกันเนาะให้เป็นตัวดาบเล็กแล้วกันนะครับ ผมขอใช้คำว่าไม่จำเป็นต้องมี Elegy แล้ว เพราะสุดท้ายคุณเอาจีนมาถือดาบเล่มนั้นได้ครับ แต่ถ้า condition ที่คุณไม่ได้เอาจีนมาถือดาบเล่มนั้น คุณไม่มีดาบเล่มนั้น การใช้สาระมาถือ Elegy ก็ดูดีมากๆนะครับ นอกเหนือจาก condition นี้ผมว่าตัวอาวุธตัวนี้ก็ไม่ได้ดูดีอะไรครับ ผมอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ของ 4 ดาวมากกว่า 5 ดาวนะครับ เพราะว่ามันได้ง่ายกว่าเนาะของ 5 ดาวแม่งได้ยากกว่า แล้วแม่งก็แพงด้วย แล้วแม่งก็หลุด rate ได้ด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ ครับโฟกัสที่ 4 ดาวเถอะครับ สุดท้ายนี้ได้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ข้อมูลทุกอย่างอย่างที่บอกมันอยู่ที่ลิงก์ description ผมทำไว้หมดแล้วไปแยกย่อยดูเจาะเอาตามที่คุณต้องการเพื่อข้อมูลที่ละเอียดขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย